สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจโดยที่ภาษาไทยนะคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือห้องเรียนเท่านั้นเพราะภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะวันนี้ครูปูมีดอดาบมาเป็นผู้ช่วยค่ะ ดาบเป็นอาวุธที่ใช้ฟันหรือแทงแต่น้องๆคะทราบไหมคะว่าดาบมีลักษณะนามว่าอะไรเอ๊ะเป็นตัวเป็นด้ามเป็นอันหรือเป็นเล่มคะน้องๆคะดาบมีลักษณะนามว่าเล่มนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีของอื่นๆเช่นเดียวกันที่ใช้คำลักษณะนามว่าเล่มตัวอย่างเช่นใกล้ๆตัวของครูปูเลยค่ะที่อ่านและเขียนทุกวันนั่นก็คือหนังสือกับสมุดค่ะหนังสือและสมุดก็มีลักษณะนามว่าเล่มเช่นเดียวกันหรือแม้แต่ในครัวของเรานะคะก็มีของชิ้นหนึ่งค่ะที่ใช้ลักษณะนามว่าเล่มเหมือนกันนั่นก็คือมีดค่ะนอกจากนี้นะคะยังมียานพาหนะชนิดหนึ่งค่ะที่เราใช้ลักษณะนามว่าเล่มค่ะน้องๆคะทราบไหมคะว่ายานพาหนะอะไรที่มีลักษณะนามว่าเล่ม คำตอบก็คือเกวียนนั่นเองค่ะ น้องๆคะเราได้รู้จักของอื่นๆแล้วนะคะที่มีลักษณะนามว่าเล่มเช่นเดียวกับดาบวันนี้นะคะดอดาบจะพาน้องๆไปรู้จักกับนักรบโบราณของญี่ปุ่นหรือที่เรียกว่าซามูไรเขาก็มีดาบเป็นอาวุธคู่กายเหมือนกันค่ะ แต่ซามูไรนะคะที่ครูปูจะพาไปรู้จักในวันนี้เขาไม่ได้พกดาบเพื่อไปต่อสู้กับคนค่ะแต่เขาพกดาบไปต่อสู้กับขยะโอ้ฟังไม่ผิดค่ะใช้ดาบต่อสู้กับขยะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักซามูไรกันนะคะครูปูมีคำถาม3ข้อเช่นเดิมค่ะเพื่อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1ซามูไรใช้อะไรต่อสู้กับขยะ คำถามข้อที่2เมื่อซามูไรเจอขยะเขามีวิธีการต่อสู้กับมันอย่างไร และในคำถามข้อที่3ค่ะเพราะเหตุใดจึงต้องเป็นซามูไรเพื่อมาเก็บขยะ น้องๆคะเราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการดูให้รู้ตอนซามูไรฮีโร่ผู้ไม่พกดาบค่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย มันเป็นเสียงแบบต่อสู้ฝึกแบบเหมือนซามูไรเหมือนคาราเต้เลยเหมือนที่ผมไปฝึกตอนอยู่ ตอนมหาลัยเลยอ่ะ เขามาฝึกอะไรเนี่ย ไปดูกันดีกว่า
เจอแล้วซามูไรที่เราตามหา คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมคะ อะไรที่ไม่เหมือนซามูไรทั่วไป สิ่งนั้นคืออะไร มาลองตั้งใจดูกันค่ะ นั่นค่ะ นั่นคือสิ่งที่ซามูไรกลุ่มนี้เขามีอุปกรณ์สำคัญแตกต่างจากซามูไรอื่นๆ มาเดากันว่าพวกเขาใช้อุปกรณ์นี้ทำอะไร
侍でいう盾ですね。
はい。
盾、刀。
ああ、じゃあ先生もいる。
はい、師匠もおります。
はい。อ๋อเขาท่านบอกว่าวิธีการเก็บขยะเนี่ยไม่ใช่ว่าเก็บแบบอย่างเก็บยังไงให้เท่เก็บยังไงให้มันเป็นศิลปะก็บอกว่าต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ดาบด้วย แล้วมาบวกกับการเก็บขยะอย่างนั้นนั่นเองครับ
อะไรนะคะ อุปกรณ์นี้เอาไว้เก็บขยะ แล้วทำไมซามูไรต้องมาเก็บขยะ งงกันใหญ่สินะคะ
見せてもらえますか。
あ、どうぞ。
はい。 ซามูไรธรรมดาต้องพกดาบแต่นี่ที่คีบกระดาษหนักด้วยนะ結構重いですね。เฮ้ยหนักอยู่นะเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าอะไรไหมคือสมัยก่อนซามูไรถือดาบถือว่าเท่สมัยนี้ถือที่คีบขยะเท่กว่าเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อโลก
そうなんですよ。
อยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะ ว่าเป็นซามูไรเก็บขยะ แล้วเขามีท่าทางกันยังไง เก็บเฉยๆ มันก็ไม่เข้าคอนเซ็ปต์ซามูไรสินะคะ มาดูกันค่ะ ตื่นเต้นน่าดูเลย
何やつ何やつ。
โอ้ท่านพูดว่าไงเนี่ยมันเท่เป็นภาษาซามูไรอ่ะขอจดไว้หน่อยไว้ใช้กม
何やつ
นั่นนี่
何やつ何やつ成敗
เซ
成敗。
ก็ท่านบอกว่าหลังจากนะฮะเจอขยะแล้วบอกว่ามันคือใครแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็บอกว่าเซใบแปลว่าอะไรไหมครับคนที่ไม่มีระเบียบตัดมันทิ้งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคนไม่ได้หมายถึงว่าขยะแต่มันคือจิตใจที่สกปรกนี่ให้มันตัดทิ้งไป
ทำทุกอย่างแบบมีคอนเซปต์จริงๆค่ะ และพอจะเดาได้ไหมคะ ว่าทำไมจะต้องเป็นซามูไรด้วย
การเก็บขยะเหมือนเป็นเรื่องที่อายไงเฮ้ยขยะตกเก็บแล้วอายอะไรเงี้ยมันมีแบบนี้ไงแต่ท่านบอกว่าท่านจะเปลี่ยนความคิดใหม่คือการเก็บขยะเป็นสิ่งที่เท่การเก็บขยะเป็นสิ่งที่ดีเริ่มเกิดขึ้นได้ไงก็คือมีทีมเนี้ยเริ่มจากฮอกไกโดปี 2007 แล้วก็นี่ก็เป็นทีมที่โตเกียวมีอยู่2ทีมที่โตเกียวเริ่มตั้งแต่ปี 2016 ครับ
และสาเหตุที่คนหนุ่มกลุ่มนี้อยากจะมาเป็นอาสาสมัครเก็บขยะแบบนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าชมเชยมากเลยนะคะ คนที่มีใจนึกถึงส่วนรวม ถึงขนาดลงมือทำจริงจังขนาดนี้ ไม่ได้หากันได้ง่าย ๆ ค่ะ
ที่ฮาราจูกุเนี่ยสมัยก่อนบอกว่าข้าไปเนี่ยตรงนั้นต้องไปเพราะว่ามีการโชว์กันเขาบอกอยากไปฮาราจูกุมากเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นไหมบอกว่าในช่วงที่มีการแสดงตรงนั้นน่ะจะทำให้มีขยะมากขึ้นแล้วก็รถจะผ่านไม่ได้ก็ทำให้รัฐบาลบอกว่าห้ามมีเด็ดขาด ท่านบอกว่าตรงนั้นน่ะเป็นโอกาสที่การแสดงของวัยรุ่นแล้วเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ของวัยรุ่นแต่เกิดรัฐบาลเนี่ยบอกว่าไม่ให้ทำอีกต่อไป ก็เลยทำให้บอกว่าเฮ้ยที่ฮาราจูกุเนี่ยมันจะหายไปแล้วเหรอ ทำยังไงดีคิดในใจว่า ขยะเยอะท่านจะต้องมีวิธีการเก็บขยะให้ ฮาราจูกุสวยงามขึ้นมาได้แต่คิดไปคิดมาใครจะช่วยเก็บขยะล่ะไม่มีใครเก็บขยะเลยเวลาผ่านไป10 ปีไปที่ฮอกไกโดครับท่านเห็นคุณป้านะฮะ เก็บขยะกันเป็นแบบ volunteer หนาวก็หนาวเก็บขยะก็เก็บขยะ ทำไงดีท่านรู้สึก แค้นในใจว่าทำยังไงที่จะทำให้เก็บขยะและสนุกขึ้นมาได้เวลาผ่านไป10 ปีท่านก็เลยอ๋อ ต้องเก็บขยะให้สนุกให้เท่ให้ได้ท่านก็เลยคิดว่าใช้เทคนิคของการโชว์นี่แหละในการเก็บขยะ ท่านนะฮะ เรียนรู้แล้วก็ฝึกซ้อมเรื่องการใช้นะอาวุธญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยเอามาบวกตรงนี้ครับคุณผู้ชมลองคิดดูครับว่าขยะนะคนก็เกลียดสกปรกเหม็นแต่เอาไอ้ขยะสกปรกเหม็นมาผสมกับความเท่ขึ้นมาได้เนี่ยจากลบ เอามาเป็นบวกนี่สุดยอดเลยธรรมดาศูนย์เป็นบวกก็ยากอยู่แล้วแต่เอามาจากลบเป็นบวกเนี่ยสุดยอดมาก
モラルのない心を成敗。
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการดูให้รู้ตอนซามูไรฮีโร่ผู้ไม่พกดาบ สุดยอดไปเลยค่ะซามูไรเหล่านี้นะคะ จิตใจดีมากทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แต่ที่ครูปูถามน้องๆไป 3 ข้อได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ซามูไรใช้อะไรต่อสู้กับขยะคำตอบก็คือ ใช้อุปกรณ์ที่มีหน้าตาคล้ายกับดาบ แต่สามารถคีบขยะได้ค่ะคำถามข้อที่ 2 ถามว่า เมื่อซามูไรเจอขยะ เขามีวิธีต่อสู้กับมันอย่างไรคำตอบก็คือซามูไรจะถามว่ามันคือใคร แล้วก็จะบอกว่าตัดมันทิ้งไป ตัดมันทิ้งไปในที่นี้ไม่ใช่ขยะหรือคนนะคะ แต่จะหมายถึงจิตใจที่สกปรกให้ตัดมันทิ้งไปค่ะ และในคำถามข้อที่ 3 ถามว่า เพราะเหตุใดต้องเป็นซามูไรที่มาเก็บขยะคำตอบก็คือทำให้เราเห็นว่า การเก็บขยะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การเก็บขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่เท่ซามูไรไม่จำเป็นจะต้องใช้ดาบต่อสู้กับข้าศึกศัตรู แต่ก็สามารถเท่ได้ด้วยการเก็บขยะนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เห็นไหมคะว่าการเก็บขยะไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการทำความดีด้วย การเก็บขยะและความดีสองคำนี้มีคำนำหน้าว่าการและความคำใดก็ตามนะคะ ที่นำหน้าด้วยการและความ เราจะเรียกว่าคำอาการนามค่ะ คำอาการนามเกิดจากการแปลงคำกริยาให้เป็นคำนาม โดยมีหน่วยคำเติมหน้า การหรือความ ตัวอย่างนะคะคำอาการนามที่มีหน่วยคำเติมหน้าว่าการ เช่น การกิน การเดิน การทำงาน และคำอาการนามนะคะ ที่มีหน่วยคำเติมหน้าว่าความ ตัวอย่างเช่น ความเป็นอยู่ ความโลภ ความโกรธ ความดี และความสุขค่ะ คำอาการนามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการ มักแสดงกระบวนการในการทำกริยา ในขณะที่คำอาการนามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าความ มักจะแสดงสภาพของกริยา หรือลักษณะโดยรวม เช่น การคิดอย่างรอบคอบจะทำให้ประกอบธุรกิจได้อย่างไม่ขาดทุน หรือความคิดรอบคอบจะทำให้ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ น้องๆ คะ ครูปูมีคำอาการนามมาให้น้องๆ ลองเติม เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมด้วยกันนะคะ คำแรกนะคะ ครูปูมีกริยาเจริญเติบโตมาให้น้องๆ เปลี่ยนเป็นคำอาการนาม ไปดูนะคะว่าเราจะเลือกใช้คำไหน ในข้อแรกนะคะ ร่างกายคนเราจะหยุด จุดๆๆเมื่ออายุประมาณ 25 ปี น้องๆ คะ เติมการเจริญเติบโต หรือเติมความเจริญเติบโตดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือการเจริญเติบโตค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะ ร่างกายคนเราจะหยุดการเจริญเติบโตเมื่ออายุประมาณ 25 ปีค่ะ ข้อความที่ 2 นะคะ จุดๆๆของบ้านเมืองต้องอาศัยปัจจัยหลายด้าน ข้อความนี้เติมการเจริญเติบโต หรือความเจริญเติบโตดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อความนี้ต้องเติมความเจริญเติบโตค่ะ ก็จะเป็นความเจริญเติบโตของบ้านเมืองต้องอาศัยปัจจัยหลายด้าน และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คำว่าจำค่ะเป็นกริยา น้องๆลองทำคำกริยาว่าจำให้เป็นอาการนามนะคะ จุดๆๆทำให้ได้ฝึกสมอง ข้อความที่เว้นไว้จะเติมว่าการจำหรือความจำดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือการจำทำให้ได้ฝึกสมองค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะจุดๆของเขาทำให้หลายคนประหลาดใจ เราจะเติมการจำหรือความจำดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือความจำค่ะความจำของเขาทำให้หลายคนประหลาดใจนั่นเองค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะคำอาการนามก็คือการแปลงคำกริยาให้เป็นคำนามโดยเติมหน่วยคำเติมหน้าว่าการหรือความนั่นเองค่ะ สำหรับภาษาถิ่นในวันนี้นะคะครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักกับคำว่าจริงในภาษาถิ่นต่างๆค่ะภาษาไทยมาตรฐานใช้คำว่าจริงภาษาไทยถิ่นใต้ก็ใช้คำว่าจริงค่ะภาษาไทยถิ่นอีสานใช้คำว่าอีหลีและภาษาไทยถิ่นเหนือใช้คำว่าแต่ค่ะ และตอนนี้ดอดาบก็พร้อมแล้วที่จะพาเราไปดูสำนวนที่มาจากดาบแต่จะเป็นสำนวนอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในรายการไทยบันเทิงช่วงเพียงคำเดียวค่ะ
ป้ามีน้ำ10 ชาม
ค่าเจไม่จ่าย400 บาท
โอ้โห ชักดาบ ชักดาบค่ะ สำนวนนี้หมายถึงอะไร ทำไมต้องชักดาบไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เมื่อพวกเราชักดาบพวกเจ้าต้องชักเงิน
เพราะไม่เพียงวางท่าให้น่ากลัวแต่ยังเอาอาวุธประจำกายมาใช้ในทางที่ผิดโดยการชักดาบเพื่ออวดเบ่งแสดงอำนาจข่มขู่รีดไถไม่จ่ายเงิน นอกจากเป็นพฤติกรรมตามความหมายของคำว่าด้วยการชักดาบออกจากฝัก พฤติกรรมไม่ดีเหล่านี้ค่ะยังเป็นที่มาทำให้ชักดาบกลายเป็นสำนวนเปรียบเทียบกับกริยา หมายถึงไม่ยอมจ่ายเงิน จนเมื่อถูกนำมาใช้บ่อยความหมายของชักดาบก็เริ่มขยายกลายเป็นภาษาปากพจนานุกรมคำใหม่ให้ความหมายว่าไม่จ่ายเงินในกรณีที่ต้องจ่ายคล้ายกับการโกงหรือบิดพลิ้ว
ในสมัยโบราณเนี่ยคนชนชั้นสูงหน่อยเป็นเจ้านายหน่อยหรือว่ามีเงินหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีดาบเป็นอาวุธคู่กายไปไหนมาไหนเขาก็จะถือดาบไปด้วยเสมอเพื่อมันเป็นการบ่งบอกสถานะของตัวเองด้วยล่ะคนที่ถือดาบก็มีทั้งเป็นคนดีทั้งคนที่เกกมะเรเกเรแบบนี้ค่ะไอ้คนที่เกกมะเรเกเรเนี่ยพออยากจะโอ้อวดพลังอำนาจตัวเองก็จะชักดาบมาขู่กินข้าวปุ๊บเรียกคนมาเก็บเงิน ก็ชักดาบของตัวเองมาแล้วชี้ที่ราคาว่าอ่ะจานนี้กี่บาทจานนั้นกี่บาทจานนู้นกี่บาท คนขายของเนี่ยค่ะพอเห็นท่าทีแบบนี้เขาก็ไม่อยากยุ่งด้วยในปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามันจะพูดถึงไม่ใช่แค่คนกรณีที่กินแล้วไม่จ่ายอย่างเดียวยังหมายถึงคนที่เป็นหนี้แล้วไม่จ่ายด้วย
นอกจากเป็นอาวุธคู่กายคล้ายสิ่งแสดงฐานะยศศักดิ์และความสามารถ บางสำนวนยังเปรียบดาบกับผลลัพธ์อุปสรรคในชีวิต เช่นดาบสองคมเปรียบดาบกับผลของการกระทำที่อาจเกิดผลดีและร้ายได้พอกัน ขณะที่สำนวนไปตายเอาดาบหน้ามาจากการสู้รบ เปรียบกับแม่ทัพพลทหารที่ออกทำศึก ทั้งที่ไม่รู้ผลแพ้ชนะ ไม่รู้จะมีชีวิตรอดจากคมดาบหรือไม่ คล้ายกับการเลือกเผชิญกับความทุกข์และความยากลำบาก ทั้งที่ยังไม่รู้อนาคต
เราจะดึงสิ่งที่อยู่รอบตัวมาใช้เป็นสำนวน เพราะว่าคนไทยจะมองเห็นชัดเจนค่ะว่าอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมันจะเอามาพ่วงในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่า แล้วก็จะเอามาเป็นการใช้ภาษาหรือว่าการสั่งสอนลูกหลานได้ง่ายกว่า ไปตายเอาดาบหน้า มันก็สืบเนื่องมาจากในสมัยอดีตเนี่ยค่ะมีการสู้รบกันใช่ไหมคะเพื่อแย่งชิงพื้นที่ถ้าเราสู้รบกันเนี่ย มันก็เป็นเหมือนการไปเผชิญกับความทุกข์หรือความยากลำบากอะค่ะ สู้ ไม่ตายตอนนี้ เดี๋ยวไปข้างหน้าอาจจะตายก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอให้เอาชีวิตตัวเองเนี่ยสู้ไว้ก่อน
ในอดีตยังปรากฏใช้สำนวนนอนหอกนอนดาบ โดยมาจากการละเล่นหวาดเสียวในงานมหรสพหลวง ที่ฝ่ายหนึ่งต้องนอนเหยียดบนปลายหอกหรือดาบ อีกฝ่ายยืนคร่อมวางภาชนะคล้ายครกบนท้องผู้นอน มือถือสากทำท่าคล้ายต่ำเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ในทางสำนวนหมายถึงมักต้องเผชิญกับความเสี่ยง
น้องๆ คะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากดูรายการไทยบันเทิง สำนวนที่มาจากดาบในวันนี้มีหลายสำนวนเลยค่ะ ได้แก่ ชักดาบ ดาบสองคม นอนหอกนอนดาบ และไปตายเอาดาบหน้าค่ะ น้องๆ คะ สำนวนแรกนะคะ สำนวนว่าชักดาบ มีความหมายว่าไม่ยอมจ่ายเงิน ซึ่งหลังๆมาเนี่ยนะคะ เราใช้เป็นภาษาปาก แปลว่าโกง บิดพลิ้ว ไม่ยอมชำระค่าบริการ หรือไม่ยอมชำระหนี้สินค่ะ สำนวนนี้มีที่มาจากในสมัยก่อน คนชั้นสูง หรือชนชั้นเจ้านาย จะพกดาบเป็นอาวุธคู่กาย เพื่อบ่งบอกสถานภาพของตนเอง คนที่ถือดาบนั้นก็มีทั้งคนที่ดีและคนที่เกเรค่ะสำหรับคนที่เกเรนั้นก็อยากจะโอ้อวดอำนาจของตนเอง เขาก็จะชักดาบมาขู่ไปกินข้าวที่ร้านค้า เรียกเก็บเงิน แต่ชักดาบมาข่มขู่คนขายของก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยค่ะ ในปัจจุบันนะคะสำนวนชักดาบไม่ได้หมายถึงกินแล้วไม่ได้จ่ายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ยังหมายถึงเป็นหนี้แล้วไม่ยอมชำระหนี้ด้วยค่ะ ส่วนสำนวนที่2นะคะ ดาบสองคม เป็นการเปรียบเทียบดาบกับผลของการกระทำที่มีทั้งผลดีผลร้าย ผลดีผลเสีย ให้คุณและให้โทษค่ะ สำนวนที่3นะคะนอนหอกนอนดาบมีความหมายว่าเหตุการณ์ที่เราต้องเผชิญกับความเสี่ยงมีที่มาจากการละเล่นหวาดเสียวในสมัยโบราณค่ะและสำนวนสุดท้ายนะคะไปตายเอาดาบหน้ามีที่มาจากการเปรียบเทียบถึงแม่ทัพค่ะที่จะต้องไปสู้รบถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะแพ้หรือจะชนะหรือแม้กระทั่งว่าไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะมีชีวิตกลับมาหรือไม่สำนวนที่บอกว่าไปตายเอาดาบหน้าจึงหมายถึงการเผชิญกับความเสี่ยงที่เรายังไม่รู้ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เห็นไหมคะว่ามีหลายสำนวนเลยที่มีที่มาจากดาบแสดงให้เห็นว่าคนไทยเรามีความผูกพันกับอาวุธดาบนั่นเองหรือแม้แต่ในวรรณคดีนะคะก็มีตัวละครเอกหนึ่งตัวที่มีดาบเป็นอาวุธคู่กายนั่นก็คือขุนแผนค่ะ ดาบของขุนแผนมีชื่อว่าดาบฟ้าฟื้นซึ่งดาบฟ้าฟื้นนี้นะคะทำมาจากเหล็กและโลหะ108ชนิดกว่าจะได้ดาบฟ้าฟื้นมานะคะต้องมีการลงคาถาด้วยดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการทำดาบแต่ละเล่มไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักช่างตีดาบโบราณที่สิงห์บุรีเราจะมาดูกันว่ากว่าจะได้ดาบสักเล่มหนึ่งนะคะมีวิธีการอย่างไรบ้างไปดูด้วยกันเลยค่ะในรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีๆค่ะ
ผิวคมเข้ม กล้ามแขนเป็นมัด จับมีดดาบอย่างทะมัดทะแมง แฝงความน่าเกรงขามบนใบหน้าแบบนักรบไทย แต่แท้จริงแล้วคุณลุงในชุดนักรบเป็นช่างตีมีดดาบโบราณแห่งอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ และมีดที่คุณลุงถือนั้นคือมีดดาบนักรบ งานคราฟตีมือฝีมือของคุณลุงวัย 65 ปี ที่อยู่ในวงการตีมีดมากว่า 40 ปี จากเหล็กแข็งแกร่งกว่าหิน ลุงดัดขึ้นรูปจนกลายเป็นมีดดาบนักรบ popular ขนาดที่คนมามุงถ่ายภาพกรรมวิธีตีดาบโบราณของคุณลุงกันแน่นร้านเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่นะคะคือบ้านห้วยไผ่ค่ะอยู่ในอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเป็นบ้านของลุงตึงซึ่งเป็นช่างตีมีดโบราณนะคะที่เหลือเพียงคนสุดท้ายในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ จากบ้านของลุงตึงนะคะเดินทางประมาณ2กิโลเมตรนะคะก็มาถึงที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันค่ะอยู่ในอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็ต้องบอกว่าบรรยากาศของตลาดนี่ก็โบราณสมชื่อค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นพ่อค้าแม่ค้าที่แต่งตัวเป็นชุดไทยโบราณย้อนยุคนะคะพ่อค้าบางคนนี่แต่งตัวเป็นนักรบค่ะแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่แค่ร้านที่เราเอาเหมือนมีดเอาดาบมาขายเท่านั้นแต่ว่ามันมีการเหมือนสาธิตการทำมีดทำดาบด้วยที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ขนมาจากบ้านเหรอคะ
ขนมาจากบ้านนะส่วนเตาสูบเนี่ยทิ้งไว้นี่
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวให้ลุงตึงแนะนำเนื้ออุปกรณ์ในการตีดาบของลุงตึงแบบโบราณเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างคะ
แรกก็มีสูบลม
ที่เห็นมันจะเป็นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอันนี้เรียกสูบลมเนาะ
สูบลมเขาสูบโบราณ
เป็นสูบโบราณ
ข้างในก็มีดอกสูบแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จะมีลิ้นสี่ลิ้นเข้าท่อ
อันนี้คือเป็นวิธีการโบราณเวลาที่เขาต้องการจะเร่งไฟให้แรงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะเขาก็สูบลมเข้าเตา
โบราณเนี่ย ครับ เร่ง ครับสูบไวๆเหล็กมันก็แดง
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่คอยดูนะ เหล็กละลายเลย
อ๋อค่ะ
ความแรงของถ่านของ
ค่ะ
ลม
ตัวเตานี่คือทำจากดินเหรอคะ
หน้าดินนวดให้เหนียวเลย
ค่ะอันนี้เป็นดินเหนียวเหรอคะ
ดินเหนียวครับ
อ๋อขึ้นรูปด้วยดินเหนียวแล้วก็ตรงช่องตรงกลางก็จะมีตัวของถ่านเนาะค่ะ
มี มันจะมีตะแกรงเตาด้วยเป็นเหล็กรอง
ค่ะ มีตะแกรงรองแล้วก็มีถ่านถ่านนี่ลุงตึงบอกเฉพาะแค่ถ่านอะไรนะคะ
ไอ้ไม้ไผ่ไม้ลวกได้
ไม้ไผ่ไม้ลวก
ครับ
เท่านั้นเลยเหรอคะ
ครับ
เพราะอะไรคะ
ความแรงมันแรงอ่ะไม้ไผ่
อ๋อคือเวลาจุดไฟแล้วเนี่ยมันมีความไฟมันแรง
แรง
กว่าถ่านอื่นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ก็เปลืองเราเพราะเราสูบอยู่เรื่อย
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เหล็กเนาะเข้าไปเผาอยู่ในเตาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นการเร่ง
เร่งให้แดงแดงเดี๋ยวเราก็มาตี
ให้แดง อ๋อโอ้พอพี่เขาเร่งแล้ว <laughs> โอ้ยไฟมันลุกขึ้นมาเลยอะ
ถ้าไม่คอยดูนะละลายเลยเนี่ยเหล็กเนี่ย
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่เขาเร่งไฟลุงตึงก็ต้องดูเหล็กใช่ไหมคะว่ามันแดงได้ที่หรือยังจะเอาออกมาตีได้หรือยังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถ้าไม่แดงมันก็ตีไม่ออก
อ่าค่ะค่ะ
คนไทยสมัยก่อน
โอ้แดงแล้ว พอเหล็กแดงนะคะลุงตึงก็เอาออกมาแล้วตอนนี้ทั้งลุงทั้งป้าสองคนก็ช่วยกันตีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตีเพื่อขึ้นรูปนะคะ
ขึ้นรูป
ขึ้นรูป เนี่ยอ้าว
เนี่ยกำลังหัด
<laughs> ตอนนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะรุ่นเล็กรุ่นหลาน ตัวเหล็กเนี่ยพอตีไปจนกระทั่งเขาเริ่มสีเขาเริ่มดำๆคล้ำๆเนี่ยก็ต้องกลับไป
ต้องกลับมาเผาใหม่
เผาใหม่ อืมค่ะ
แต่เราอยู่โล่งๆเนี่ยมันดำไว
ค่ะค่ะลุงตึงแล้วอย่างเหล็กที่ลุงตึงใช้ มาขึ้นรูปมีดเนี่ยค่ะมันเป็นเหล็กอะไรคะเดี๋ยวลุงตึง
เนี่ยเหล็ก ตามช่างตีก็จะเรียกเหล็กหัวแดง
เราต้องซื้อเหล็กแบบนี้มา
หรือเหล็กแบบนี้
ทำไมเราถึงเลือกเหล็กหัวแดง
เป็นเหล็ก ตีมีดสมัยก่อนเขาใช้เหล็กเนี่ย
มันให้ความแข็งแรงหรือว่ามันยังไงคะอ๋อ
แข็งเหนียว มันแข็งเหนียว
แข็งเหนียว
ครับ
อ๋อค่ะซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของมีดใช่ไหมคะ
ตี ครับครับเหนียว
มีดมันจะไม่บิ่นไม่หักง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ครับครับ
ก็เลยต้องใช้
เวลา สมัยก่อนไปฟันกันถ้ามันเหล็กไม่ดีเดี๋ยวก็หัก
อืมอืมอืม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีดีเราก็ได้ไปรู้จักช่างตีดาบโบราณกันมาแล้ว กว่าจะได้ดาบสักเล่มหนึ่งนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ อุปกรณ์ก็เยอะกรรมวิธีก็มีหลายขั้นตอน น้องๆ คะ และช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาฝึกอ่านเขียนและใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องแล้ว วันนี้นะคะ ครูปูมีข้อความมาให้น้องๆฝึกโดยข้อความนี้ค่ะ ผู้ใหญ่ใส่สูทไปดูการตีดาบสูตรโบราณ แล้วพิสูจน์ความแข็งแรงด้วยการฟันไปที่ต้นไม้ อีกรอบนะคะ ผู้ใหญ่ใส่สูทไปดูการตีดาบสูตรโบราณ แล้วพิสูจน์ความแข็งแรงด้วยการฟันไปที่ต้นไม้ โอ้โห มี3สูตรเลยนะคะ ลองเติมกันหน่อยสิคะว่า แต่ละคำเขียนสะกดอย่างไร สูตรแรก ผู้ใหญ่ใส่สูทเขียนยังไงดีคะน้องๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือสอเสือสระอูทอทหารค่ะคำที่สองสูตรโบราณ สูตรคำนี้เติมตัวสะกดอะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ เติมตอเต่ารอเรือนั่นเองค่ะ และในคำสุดท้ายนะคะ พิสูจน์ สูตรคำนี้เติมอะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก พิสูจน์นะคะ เติมจอจานและนอหนูการันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกไหมคะ แต่ละคำนะคะ มีวิธีการเขียนสะกดที่ต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วย เราไปรู้วิธีการสะกดที่ถูกต้องมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความหมายด้วยกันเลยค่ะคำแรกนะคะคำว่าสูตรสอเสือสระอูทอทหาร มาจากภาษาอังกฤษ SUIT มีความหมายว่า เสื้อกับกระโปรง หรือเสื้อกับกางเกงสีเดียวกันค่ะคำที่สองนะคะ สูตรสอเสือสระอูตอเต่ารอเรือ มีความหมายว่ากฎสำหรับจดจำหรือส่วนประกอบที่กำหนดขึ้นในการปรุงยาหรือปรุงอาหารค่ะ และสูตรคำสุดท้ายอยู่ในคำว่าพิสูจน์ มีความหมายว่าชี้แจงให้รู้เหตุผล ทดลองหาความจริงนั่นเองค่ะ รู้ความหมายกันแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณดอดาบ ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปู ในการพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่า ภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ